ดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เราก็เจอกับว่าใสอีกแล้วนะคะอย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่นเกมอันนี้กันนะจ๊ะเพราะว่าเราเคยเล่นตอนเด็กๆแล้วมันสนุกมากแล้วเราก็ไปเล่นกันเลย พี่คะหนูอยากขิวแล้วค่ะหนูอยากเป็นอันแรกเลยค่ะผมด้วยครับผมอยากเป็นอันแรกเหมือนกัน เออยังไม่ได้ครับโอเค เดี๋ยวเอาไอ้คนนี้ก่อน ไป อันนี้นะคะก็จะคือ ผมชอบกินผักประโยชน์ประโยชน์ อืม ชอบกินผักประโยชน์ใช่ไหมเอาเยอะไปเลยเฮ้ย ของโปรดผมไปหมดเลยนะผักใบ ดูเราจ้าเดี๋ยวแม่จะมาบอกทำไงจ้าอย่าพี่เอาจะเอาเยอะๆให้หนูด้วยนะจ้า เอาผลไม้ผลไม้มีอะไรก็ได้จ้า เหลือแครอทนี่นะจ๊ะ ผมออกมาไวๆเลยนะจ๊ะผมมาออกไวๆแล้วฉันมาทำอะไรที่ ก็พอแล้วนะจ๊ะเอาน้ำอะไรดีจ๊ะไม่เอาครับผม ไม่เอาใช่ไหมจ๊ะโอเคจ้ะอย่าไม่เอานะจ๊ะโอเคค่ะ
เฮ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปัญญา
พ่อครับเราว่าเริ่มต้นเรา
โอเคแล้วเราจะมาอาแอบน้ำกันนะจ๊ะทุกคน
ท่านอยู่ที่ช่องวัน สีเขียวเสียง
จะก็ไปชามใส่น้ำไปเลยนะจ๊ะ
เราอยู่กับน้อง
เอาน้ำโค้กไหมนะจ๊ะรอน้ำโค้กแป๊บนึงนะจ๊ะ
วันนี้เราจะมา ทำอะไรกันเขาก็เลยจอดกันสิ
ก็มองดิก็มาแกงโมแบบว่า น้ำโค้กจ้าขอบคุณมากครับผมกินแตงโมก่อนนะจ๊ะจ๊ะ
เลยว่า
เอาเปลือกอันนี้ออกก่อนนะฮะ โอเคจ้า
ร้านทองเยอะแยะเอ๊ะเราจะพาน้องหญิงมาซื้อทองหรือเปล่านะ เอ๊ะหรือเราจะ
เอาไอ้นี่ไปเอาไปด้วยฮะ
แต่ว่าเดินไกลมาก
เอาเปลือกออก
เป็นครั้งแรกของน้องหญิง
เอาอันนี้ออกไป
พาน้องหญิงมา วันนี้จะพาน้องหญิง
เอาออกไปใกล้ๆ
ทั้งสองที่ ตรงนี้แล้วก็
โอเคเราเสร็จแล้ว แล้วเราโอเคเรากิน กินโจน ตุง ไข่ขาวปรุงเฮ้ย ไข่คิงไม่ใช่ไข่คม มึงก็อะไรกระดาษล้างมึงก็กินให้หมด
เร่งแล้วครับเร่งแล้ว
กินเลยกินเลยมึงไม่กินเหรอ
สวัสดีครับ
มึงทำอะไรกู
กินยังรอ แกหอดเมื่อยบ่
มึงจะกินไหมเนี่ยน้ำมึงจะกินไหม ไปแล้ว <laughs> แต่คุณต่อไปผู้หญิงนะจ๊ะ
ภาพจะเลี้ยง
ย้ายผมได้ที่สอง พี่คะอะไรนะหนู ผมขอเอาอะไรก็ได้ค่ะคือข้าวนะจ๊ะสปาเกตตี้จ้ะโอเคค่ะ เอาไปต้มกันนะจ๊ะโอเคค่ะ อืม สปาเกตตี้ก็ต้องใส่เยอะๆเนาะ แล้วก็บีบมันนาวเด็กก็นาวแกงหมูเด็กก็ใจยิบยิ้วดิ <laughs> แล้วก็บีบแบบนี้ไปด้วย เดี๋ยวมันไหม้นะ บีบชาเขียวแล้วก็บีบชิว ชิว ชิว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 ไปตะกับจิ แล้วก็พอแล้วจะขาไปออก พี่ มันเหม็น มันไม่เหม็นจ้าใส่เกลือ งาไม่เห็นอร่อยเลยฮะ อร่อยสิหนูตั้งใจให้พี่กินบาฟีนนะแม่ เดี๋ยวน้ำไหมจ๊ะแตงโมค่ะอือฮึ น้ำแตงโมนะจ๊ะ นี่ น้ำแตงโมเสร็จแล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะจ๊ะ นี่ก็กินน้ำจุ่มค่ะ หนูเอาน้ำโค้กไหมจ๊ะเอาค่ะแต่ว่าหนูไม่เอาน้ำแตงโมค่ะหนูจะเอาน้ำโค้กโอเคจ้ะเดี๋ยวเราน้ำโค้กแป๊บนึงนะจ๊ะกำลังทำให้โอเคค่ะ อาเสิร์ฟจ้าน้ำโค้กไหนคะนี่จ้าโอ้โห น้ำโค้กก็เดียวเลยล่ะพี่ใช่จ้ะเรากินนี้กันนะ กินนี้ก่อนนะ อู้อร่อยอันนี้เหรอจ๊ะ เล่ เล่เล่ เล่ พี่คะ หนูไม่ได้กินน้ำแตงโมนะจ๊ะหนูกินน้ำฟิวลูนะจ๊ะแอะ แอะ โดเรมอน เอาคนนี้ก่อนคนสุดท้ายแล้วจ้ะจ๊ะ ก็สุดท้ายคุณครูจะทำดีๆเลยนะ ห่วยทำไมหนูได้กินแบบนี้เนี่ย อะไรครับอะไรคะ ผม ผมใช่ไหมใช่ เอาไก่ทอดฮะอู้ ไก่ทอดที่ผมอยากกินไก่ทอดที่คุณอยากกิน ไก่ทอดผมมาแล้ว
ไปกับไผอยู่ ใส่ห่างที่ใส่
โอเคถ้าเสร็จแล้วก็ไปให้ลูกค้ากันนะจ๊ะ คนพี่ต้องเอาข้าว นี่ข้าวผัดไข่เฮ้ ข้าวผัดปูดแฮ่ไม่ใช่ แล้วเอาน้ำเลยจ้ะน้ำเปล่าแค่นั้นแหละโอเค
เรื่องมาร่างกับว่า
น้ำเปล่าใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะคุณพี่ ไม่ใช่แบบนั้น แค่เอาน้ำอย่างเดียว เอาน้ำโค้กพี่เอาน้ำโค้กไม่ใช่เอาน้ำอย่างเดียวผมลืม
วันนี้ผมกลับมาบ้านโคราชอ๋อ
เอาน้ำโค้กใช่ไหม ใช่ ครับโอเคเดี๋ยวพี่ทำให้ปั่น เสร็จแล้วนะจ๊ะ โอเคครับ
จะได้เท่าไหร่ วันนี้มันนอกเมืองแล้ว
อ่าเสร็จแล้วค่ะ มาอย่างแล้วนี่ค่ะ มีของคุณที่เดี๋ยวอยากกินเลยนะจ๊ะอากินค่ะ อร่อยมาก งอมมีมัมมือบ่ม เอ๊ะอะไร น้ำแหละ แหละไม่เห็นอร่อยเลย เอ๊ะ แล้วเราก็ทำแบบนี้กันต่อนะจ๊ะใช่จ้ะ ก็สุดท้ายก็คนนี้จ้ะโอ้แหละ มาแล้วผมดิ อุ้มไหมสวัสดีค่ะสวัสดี เอาน้ำแตงโมฉับไม่ใส่จ้ะเอาน้ำองุ่นจ้ะโอเคเอาน้ำองุ่นใช่ไหมจ๊ะอันนี้โอเคจ้ะ
โอ้ยกระถามไปแน่
เอาน้ำองุ่นใช่ไหมจ๊ะแต่ว่ามีแต่น้ำมัน
จริงเหรอ แรงอยู่
เนี่ยจ๊ะเอาก็ได้ครับผม เอาน้ำโค้กมีน้ำโค้กอยู่อันหนึ่งพอดีเลยจ้า ผมเอาน้ำโค้กค่ะโอเคเอาน้ำโค้กนะ ใช่ โอเคเดี๋ยวให้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ จะไปเรื่องอนไปทำไม โอเคจ้ะเสร็จแล้วนะจ๊ะโอ้ น้ำโค้กที่ผมอยากกินพอดีเลยจ้า เอาน้ำเลยสิคะเอาเข้าไปใช่ค่ะเอาเข้าเลยดีคะกินนี้ไปก่อนฮะ อยากเอาไอ้เนี่ยเฟรนช์ฟรายค่ะโอเคเอาเฟรนช์ฟรายนะจ๊ะ
บอกตรงๆเนาะ เอา
เสร็จแล้วจ้ะพี่ เดี๋ยวพี่เอาไปทนไหมนะ
ก็เอากินมักษา
มีกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อก
มันเอาไปใส่งวดมาสั่นงวดรถบอก
โอเคได้เป็นไฟน้ำมะนาวแล้วจ้ะ ไอพี่เอาแล้วโอเค โอ้โหพี่ผมได้ไม่ได้อยากกินอันนี้นะ กินไปก่อน อร่อยเห็นไหมมันเป็นไฟจริง เป็นไฟแล้วมันเหมือนอะไรสักอย่างนึงเลยพี่ มันไม่ เออบ้าบอแล้วไม่ไม่ก็ไม่ต้องกิน
คนละ
กินตูกินลุงตู่กินตู่ตู่เอ้ยเราใส่เกลือไปด้วยอ่ะอ่ะอ่ะ เราใส่เกลือไปด้วยอ่ะใส่เกลือกัน ใส่เกลืออะไรไหมล่ะ ทำน้ำนี่แหละ เล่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  อยู่ด้านบน อร่อยกินน้ำก่อนดีอร่อยนะน้ำโค้กอ่ะ
เอาขึ้นไป
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ที่ด้วยทางยัง ตัวนี้หน่อย
พาซิสาคือไอประยุทธ์จันทร์โอชานะจ๊ะแฮ่ไม่ใช่จ้ะ ใส่เกลือพริกด้วยนะจ๊ะ คนไหนคนแรกนะจ๊ะ จะทำแบบไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าคนที่สองกับ กับคนที่หนึ่งนะจ๊ะจะทำดีๆให้เลยจ้ะ อ้าวแล้วไอคนผู้หญิงพี่ทำแบบเออเว้นหัวทำไมล่ะ พี่ทำผิดเอง เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้พี่ก็ทำผิดอีกแหละ เฮ้ยพี่บิงโง่ไล่ เอาน้ำเลยป่ะ น้ำส้ม นะ นะจัดไปอย่าแกล้งผมอีกนะอืม ใส่น้ำนิดหน่อย ใส่น้ำมะนาวไปล่ะไม่ เดี๋ยวเกิดมากูนะอ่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 ะ
แค่กันแดดแค่แบบดู เอส พี เอฟ หรือว่าแบบ พี เอ อย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ
มีน้ำโค้ก
ซี แอนด์ อี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวก
พี่นั่นแหละแกล้งน้ำโค้กของเขา
ไว้ด้วยกันนะคะช่วยอัพ
โอ้ ย
การปกป้องแสง
มีน้ำแตงโมมึงจะเอาน้ำแตงโมไหมล่ะ เนี่ย อะไรน่ะ เอาน้ำอย่างเดียวใช่ไหม ใช่ อามึงเรากินน้ำมันเดียวเลย มันไม่จริง เอ๊ะ บอกแล้วมึงทำกับกู สุดท้ายคืออันนี้นะจ๊ะ แบบดีไม่ใช่แบบไม่ดีนะจ๊ะ ใช่ เอ๊ะ กูไม่อู้วาเลยงกูกูกะอ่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 ะโอเค เอ๊ะพอเพียวค่ะ โอเคเอาน้ำอะไรล่ะ น้ำไปจ้า เออน้ำน้ำไปมันเลยครับ มีน้ำมีน้ำส้ม ไม่ใช่
นี่ครับส่วนนี้ครับ
อืมเอาเอาน้ำเองนี่ไหมจ๊ะ เอารับเลยค่ะ อะไรเยอะ
หลังสุดครับ
น้ำแตงโมจ้าเอาครับ
แขกที่มาก
โอเคค่ะ อ่ะอ่ะเอาเอาเอาพี่ พี่เอาแตงโมไปทำอะไรอ่ะ
ตรงกลางครับ
อย่าเพิ่งกินสิ พี่จะทำแตงโม
เลยงามกับคอมเมนต์มาในโหลดครับผม
น้ำแตงโมอร่อยนะกินด้วยสภาพสบุกสบีได้ โอเคครับโอ้ยน้ำแตงโมอร่อยมากเลย ใช่ดิฝีมือพี่ทำเองไม่ก็ต้องมาเยอะ กินข้าวด้วยแต่กินข้าวสุขสบายหวยงอดเด้ผมจะกินข้าวแล้ว อยากกินข้าวแบบนี้ก็ต้องไปกินลุงตู่ก่อนไหม ผมไม่กินลุงตู่
สามเมตรครับ สามเมตรห้าสิบครับพี่น้อง มีประตูหน้าต่าง
เข้าไปอืม
พาไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง
ว้า ตัดหัวไม่ได้นี่ เออตัดหัวก่อนจะจะซับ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 โอเคเสร็จแล้ว
ตรงนี้ครับ
เพ่ผมได้กินอย่างนี้อย่างเดียวเด้อ เออบอกแล้วก็เอาไปทอดก่อนนะจ๊ะ
ขนาดสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบครับ
ทอดอย่าให้ไหม้นะพี่
ครับเทปูนตรงนี้
โอเคเอาแค่นี้ก็พอแล้ว
กว่า สามารถตั้งหัวตั้ง
พี่ยังไม่พอ
ล่มครับตรงนี้มันจะล่มแต่มันจะแดด
สิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้าสี่ สามสองหนึ่งหมดเวลาเฮ้ยหมดเวลาแล้วเพื่อนไปกินกัน แว่พี่ ไม่เหม็น ก็บวกเหม็นไง พอดีเลย ตื่นมาแล้วพอดี ว้าว พี่ผมไม่ได้อันนี้ต้มอย่างเดียว พี่ อากินอันนี้ก่อนเลยกินกินกิน กินข้าวอร่อยมากเลยพี่ บอกแล้วก็พี่อะไรลองกินน้ำแตงโมกันไหมไม่อ่ะผมกินทีหลังอ่ะ แล้วพี่ก็แกล้งเหมือนคนนั้นอีกพี่ไม่แกล้ง พี่แค่ใส่ พี่ไม่ได้ใส่พี่แค่ใส่น้ำอย่างเดียว โอเค ค่อยกินทีหลังนะจ๊ะ โอเค ครับ เดี๋ยวกินข้าวให้หมดก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยไปกินลุงตู่นะจ๊ะเฮ้ยไม่ใช่พี่ พี่ผมหิวอีกอะ อร่อยกินน้ำเอาจะมองอะไรนะ อะไรเนี่ยแหวะไม่เหมือนน้ำแตงโมที่ไหนเลย พี่จะใส่อันนี้ให้อีกแล้วมันจะอร่อยขึ้น โอ้แหวะพี่แกล้ง พี่ไม่ได้แกล้งมันเด็กๆกูเลมอนด้วยเลมอนนี่ก็นาวแกงมูนี่กูไฟ พี่ใส่พริกนั่นเองอู้พี่จะใส่พริกทำไมผมไม่ชอบกินพริกประหลาดประหลาด ใส่อันนี้เป็นหนึ่งเม็ด อันนี้เป็นหนึ่งเม็ด อันนี้เป็นหนึ่งเม็ด อันนี้เป็นหนึ่งเม็ดอันนี้เป็นหนึ่งเม็ดอันนี้เป็นหนึ่งเม็ด กิน ให้หมด
แต่น่าจะเป็นห้องนอนครับ
ว้าเอ๊ะ
ส่วนนี้ครับเป็นบันไดขึ้นชั้นสองครับเป็นชั้นสองครับส่วนนี้ เป็นห้องนอนสองห้องครับที่บอกเมื่อตะกี้ครับผม ที่การเอาไว้แล้วก็ถือว่าสวยสดงดงามครับ
พี่เจ้า
ตรงนี้ก็รอเป็นไปส่งนะครับงานนะครับที่ก็อาจจะ
ไม่มีรสอะไร น้ำแดง น้ำแดงนะ
สามนะครับรอเป็นไปมาส่งครับ
น้ำแดงทำดีๆเลย
เรียน
ซะ
ที่
ไอ้ก็ทำดีๆ
คุณทำได้ครับ เป็นอื่นต่อไปครับแล้วค่อยเสาส่วนนี้ครับ
คนไหนผู้หญิงจะทำดีๆคนไหนผู้ชายจะทำไม่ดีโอเคไหมโอเค
เป็นเรือน้อยครับ
อะไรนะ อะไรกันนะคะ หนูฝันว่าชอบกินปลา ไม่ใช่หนูฝันว่าชอบกิน ข้าวกรอบอือฮึ ค่ะพี่ไส้กรอกก็มีหัวใจนะจ๊ะ ฉันรักเธอมา อย่าเพิ่งกินนะจ๊ะหนูหนูหนูบอกว่าอย่าเพิ่งกินไง มันกินไม่เปล่าไม่ได้นะจ๊ะหนู รู้ไหม โอ้แต่ว่าหนูหิวแล้วช่า พี่ต้องให้หนูกินเปล่าๆกันนะจ๊ะ โอ้ หนูอยากกินเผ็ดเผ็ด หืมเดี๋ยวพี่ทำหามันได้ได้ได้น้ำเปล่าโอเคจ้ะ พี่มันร้อนไปหมดแล้วล่ะพี่ไม่ทำอะไรเนี่ย
ฝากพี่น้องพี่น้องมัน เลย
เอาฟันไปหนึ่งเม็ด
จัดแจงต่อดีกว่าเพราะว่า
เฮ้ยน้ำเปล่าพอดีเลย
ต่อไปครับ
ใช่พี่ไม่แกล้งเลยนะเออรู้แล้ว นี่พี่ใส่นี่ไปด้วยเปรี้ยวหน่อยไหม หนูยังไม่ได้กินสักคำเลย แหละ
ว่า
ไม่อร่อยอ่ะ
เอ่อ
ชิมน้ำจะได้ไหมเนี่ยได้สิ
ขอเบอร์โทรน้อง ขอบคุณหลายๆครับเอ
หนึ่งไปหนึ่งเม็ด
เพิ่นสิเอาอาหารแมวอาหารแมวครับอาหารผมมามาให้ครับอาหารเพิ่นจะส่งมาให้ครับ
พี่มันเปล่าไปแล้วมั้ง ไปหนึ่งนาที
อ้อม
เนี่ย เนี่ย
หนูอิง
ฮะ
แม่อุ
แม่ยักษ์ เสียงไหนน่ารัก แล้วอะไร
กบ เป็นต่อ
เห็นเนี่ย
อืม
ก็ไปใหญ่เลยอะสีดำด้วย สุกแล้วพี่กับใส่
กินข้าวก็อะไร
กินข้าวกับอันนี้
ไม่มีไม่มี โทรบอกพ่อโทรบอกพ่อ
หนูอยากกิน หนูอยากกิน หนูอยากกิน
โทรบอกพ่อ อืม
คนจากอำเภอศรีสะเกษครับสถานที่สร้างบ้าน
อืม
มาแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกด
ปก
subscribe ให้หน่อยครับ
พี่ผมหิวแล้วครับ
คนสั่ง
โอเคค่ะ กินข้าวค่ะ
เป้าหมายอย่างอีกยาวไกล
กินข้าวนะจ๊ะ กินข้าว กินข้าวนะจ๊ะ
ปากกว้าง
กิน ฮะ
ปากนี่กว้าง
ไข่
เนาะ
เวลาดูแต่มันก็ดูไม่
กินไส้กรอกแม่งเลยทั้งอัน
ฮะ
อืม อันนี้ไม่ได้ดู แล้วแม่ไปทำกับข้าว
ให้ลองดู หนูจะบังให้ แม่จับเอง จับ จับบัง กูบอกว่าให้จับบังเฉยๆมึงไม่จับบังอย่างเงี้ยเนี่ย
บังทำไมล่ะ
มันก็บัง เนี่ย มึงบังแบบนี้มึงไม่ ไม่ใช่ มันไม่มีลม
อืม
แบบนั้นแหละ ถ้าจะได้มันเด็ดดีครับ ลืมที่ใครก็ใคร สุดท้ายแล้วจะพูดสีไม่เอาอะไรฝนและเจิงนะจ๊ะเฮ้ย
หมอลำจังน้องหมดสิทธิ์ครอบครองแล้วบ่อายจ้า จนหัวไม้เปื้อนรอยน้ำตาถึงฉากเต้ยลา แต่น้อง
อืมอืมกิน ทำ เอาน้ำโค้กไหมเอาครับโอเค แค่ทำอะไร เดี๋ยวรอ
บอกน้องลืมแล้วอ้ายก็ไปมีใหม่ใจน้อใจของอ้ายเลือดเย็นอีหลีปานฟ้าผ่าแลงอ้ายบอกลาบ่มาใยดีนับต่อจากนี้สิบ่มีเยื่อใยต่อกันยังไว้วันกับการที่ลืมบ่เป็น เมื่อได้เห็นอ้ายควงผู้หญิงคนนั้น มาบอกน้องด้วยการว่าตัดสัมพันธ์สิ่งดีที่มีต่อกันอ้ายจบฝัน ด้วยการ
น้ำโค้กมาเสิร์ฟแล้ว ผมเอาน้ำโค้กอย่างเดียวนะคะ โอเค มึงดื่ม ดื่ม
แห้งลาจนมีน้ำตาพ่อเบาห่วงหน่วย
มึงดื่ม มันจะได้อร่อย
พ่อเบาห่วงหน่วยดื่มข้าวสวยคนเจ็บคือน้องคนเยยแม่นเขาอุกอังเอาเงา เอาเงาในใจ
ขอไป เล่นน้ำสงกรานต์ในเกมซากุระกันนะจ๊ะ